ราชินีถือไม้เท้า เดี๋ยวดูใบที่2นะ7ดาบโอเค2ใบแล้วนะแป๊บนึง เดี๋ยวผมรู้คำตอบแล้ว คนวันอังคารจะอึดอัดใจเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นที่เราต้องจ่ายอ่ะนี่ไงผมพูดล่วงหน้าเลยเห็นไหมผมผสมธาตุเอา ด้านบังเอิญฐานดวงนี่มา5เหรียญเลยครับรายจ่ายนะมีมาแล้วนะเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในบ้าน ค่าใช้จ่ายในบ้านเลยไม่ต้องคิดเยอะ นะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ รวมมันมีทั้งค่าใช้จ่ายประจำและจรเข้ามาถ้าค่าจรนี้เป็นค่าซ่อมแซมต่างๆซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถซ่อมแซมสุขภาพ บริวาร นะอังคารมีค่าใช้จ่ายรอนะเห็นไหมเนี่ยดูดิ นะครับ คนอังคารนะคุณผู้หญิงที่เป็นโอ้โห5ดาบเอาเข้าไป นะ ค่าใช้จ่ายนะสัปดาห์นี้นะคุณผู้หญิงที่เป็นชาวอังคารนะครับ คุณอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับต้นคอ ถ้าก้มหน้าเยอะๆนี่ระวัง ตรงคอนะกระดูกตรงคอเส้นเอ็นตรงคอนะ คอมดลูกต้องดูแลหน่อยอย่ายกของหนักนะ อย่ายกของหนักนะ ผมเห็นไพ่ปั๊บเนี่ยผมรู้เลยว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนี่อันนี้ คุณจะรู้สึกว่ามันแปลกไหมคุณช่วยตอบผมหน่อยด้วยว่าถูกไหมคนวันอังคารเนี่ยถึงแม้จะเคยมีรายได้เยอะมาก่อน หรือว่าเคยคิดว่าฉันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปให้จำไว้นะอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะ บางทีรู้สึกว่าเอ๊ะ งานที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ดีนะแต่มึงอยากจะได้มีรายได้มากกว่านี้ หรือว่าคนไหนที่เคยมีรายได้มามากกว่านี้แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ทำไมมันค่าใช้จ่ายรู้สึกขาดความมั่นคงขึ้นมาซะงั้นแหละเป็นความรู้สึกข้างในนะ ตำแหน่งบ้านดีนะ เป็นความรู้สึกข้างในนะจริงๆแล้วคุณยังเก่งอยู่ นะครับคุณต้องใช้ความสามารถของคุณนะผลิตออกมาเป็นเงินให้มากกว่านี้ นะครับแต่ผมเห็นฐานดวงคุณแล้วนะ ฐานดวงเนี่ยณ วันที่เวลานอที่คุณมาดูผมเนี่ยมันแปลว่า คุณมีความรู้สึกว่าคุณทำงาน พูดถึงชาวที่ทำงานนะ หมายถึงตัวที่คนที่ทำงานมีความรู้สึกว่าทำงานหนักแต่รายได้มันน้อย ลง หรือทำงานหนักแต่มันยังไม่ balance กับค่าใช้จ่าย ประมาณนี้อาจจะเป็นเฉพาะช่วงนี้ก็ได้นะครับผมนึกออกไหมครับเป็นไปได้ไหมนะครับอาจจะเป็นเฉพาะช่วงนี้นะครับ เพราะนั้นก็จะมีค่าซ่อมแซมเข้ามา รวมถึงค่าซ่อมแซมสุขภาพที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับค่าซ่อมแซมสุขภาพค่าซ่อมแซมยวดยานพาหนะค่าลูกหลานบริวารค่าใช้จ่ายประจำรวมถึงค่าใช้จ่ายจรด้วย ผมจะบอกให้สำหรับคนที่เรียนไพ่ หลายคนก็จะทายว่าไพ่ราชินีถือไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ที่ดีจริงครับดีเรื่องงานดีเรื่อง sixth sense แมวตัวเนี้ยคนวันอังคารเป็นคนที่มี sixth sense แรงนะถ้าคนไหนเป็นหมอดูอังคารเนี่ยส่วนมากจะทักเรื่องร้ายๆแรงมากนะครับ แมวตัวนี้หมายถึงว่าเขาจะมี sixth sense ตาที่3ถ้าผ่านการฝึกฝนที่ดีคนวันอังคารนะแต่ในขณะเดียวกัน ไพ่ใบนี้มันแปลว่าจะมีค่าใช้จ่ายจรมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นและควรจ่ายเมื่อจ่ายไปแล้ว เดี๋ยวจะได้คืนกลับมานะเพราะฉะนั้นคนวันอังคารเนี่ยเบี้ยวคนอื่นไม่ได้เลย เท่านี้นะประมาณนี้นะโอเค เอาต่อไประวังสุขภาพนะครับฐานดวงแปลว่าต้องกินยาหรือต้องควบคุมหรือต้องคอยหมั่นรักษาสำหรับคนที่ป่วยแล้วนะครับวันที่พรุ่งนี้3วันเนี่ย สุขภาพกายสุขภาพใจไม่ค่อยดีบางคนก็มีปัญหาที่สายตา นะครับเส้นเอ็นกระดูกแล้วก็อวัยวะข้างใน นะโดยเฉพาะในช่วงของวันที่23 24 25พอเข้าวันที่26 27 28 29ดีครับพิมพ์คำว่าดียิ่งขึ้นเลยครับผม นะครับช่วงนี้ถ้ามีเกณฑ์เดินทางนี่มันเกี่ยวกับงานนะนี่หมายถึงออกนอกบ้านนะครับ ถ้ามีเกณฑ์เดินทางหรือได้ออกนอกบ้านเตรียมอยู่เตรียมยาไว้ นะครับหน้าอมยิ้มไว้หน่อยถ้าไปติดต่อกับคนเพราะหน้ามันจะบุ้ยหน้ามันจะบึ้ง นะครับบางคนหยุดงานบางคนเปลี่ยนงานบางคนติดภารกิจ นะครับมีหลายอย่างต้องเคลียร์ต้องจัดการคนไหนที่อยู่บ้าน แหมไม่ได้คุยกับใครเลยไม่ได้นะต้องมีคนคุยซะหน่อยนะครับฐานดวงฐานบริวารไม่ค่อยดีความรักความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับบริวารลูกหลาน <coughs> จะมีตึงหรือพูดกันไม่สนิทใจเท่าไหร่ความขัดแย้งของคุณกับคนอื่นจะเกิดขึ้นจะฝังอยู่ในใจของคนวันอังคารนะครับแต่ข้อดีของคุณก็คือว่าโชควาสนายังพอที่จะส่งผลให้คุณเนี่ยมีโชค นะมีโชค นะสัปดาห์นี้ สื่อนำโชคถ้าวันไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงสื่อนำโชคผ่านไปนะแสดงว่าผมไม่เห็นนะอันเนี้ยมันบอกว่าอะไรสื่อนำโชคคือบ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอยู่ในบ้านนะ อยู่ในบ้านนะ บ้านคุณเนี่ยแหละเลขที่บ้าน นะครับ บางคนก็มีต้นไม้ มีสื่อ ที่เกี่ยวกับเทพผู้หญิง นะครับเพราะฉะนั้นคนวันอังคารเนี่ยยังพอมีโชคโชคงานโชคเงินโชคเสี่ยง หรือโชคที่มีคนช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูอันนี้ยังมีอยู่ ไม่ตกอับ จริงๆนะโอเค นะครับ สี สัปดาห์นี้นะ สีที่ออกสีเทาๆเหลืองๆเนี่ยเด่น นะครับ งานการค้าการขายเรื่อยๆไม่ปังเหมือนเมื่อก่อน เรื่อยๆยังไปได้23 24 25พอเข้าวันที่26 27 28 29ก็ดีขึ้นตามลำดับ นะครับ อย่ายึดกับกติกาเดิมๆถ้าใครมีคดีความ เจรจาพูดคุย ยังพอดึงเกมได้เคลียร์ได้สำหรับคนวันอังคารเนี่ยเรื่องความรัก สำหรับรักใหม่ นะรักใหม่เนี่ย รักกันใหม่ๆเนี่ยจะต้องฝ่าฟันเกี่ยวกับ ญาติเพื่อน องค์ใหม่เลยนะ จะต้องมีการฝ่าฟันแก้ไขปัญหาของแต่ละฝ่ายก่อน ถึงจะครองรักได้ แต่รักใหม่นี่พูดถึงรักใหม่นะแต่รักที่มีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยมันจะดำเนินไปแบบนี้อึดอัดบางคนอยากเลิกก็เลิกไม่ได้นะครับถ้าเป็นคนโสด ต้องระวังรักซ้อนแค่นั้นเอง นะเลขหน้าไพ่ เป็นเลข7632